สอง มั่นใจจึงไม่เชื่อ ในอดีตกาลนานมาแล้ว ที่แคว้นกาสี มีหมู่บ้านแห่งหนึ่งชื่อ ธรรมปาละ เป็นหมู่บ้านของพวกตระกูลธรรมปาละ ผู้คนในตระกูลนั้นเป็นผู้ประพฤติอยู่ในกุศลกรรมบทสิบประการกันทุกคน ทั้งหมู่บ้านและตระกูลจึงได้ชื่อว่า ธรรมปาละ ซึ่งแปลว่าผู้รักษาธรรมเหมือนกัน พราหมณ์ผู้เป็นหัวหน้าหมู่บ้าน มีบุตรชายคนหนึ่ง ตั้งชื่อตามหมู่บ้านว่า ธรรมปาลกุมาร เมื่อเจริญวัยแล้ว ได้ส่งไปเรียนในสำนัก อาจารย์ทิสาปาโมกข์ ที่เมืองตักกศิลา ธรรมปาลกุมารเป็นเด็กขยัน เรียนเก่ง จึงศึกษาได้เร็ว และได้เป็นหัวหน้าของศิษย์ทั้งหมด ต่อมาบุตรชายคนโตของอาจารย์ทิสาปาโมกข์เสียชีวิต อาจารย์และครอบครัวญาติมิตร และเหล่าศิษย์ต่างร้องไห้เสียใจ พากันหามศพผู้ตายไปเผาที่ป่าช้า ขณะนั้นต่างก็ร้องไห้กันระงมไปหมด เว้นธรรมปาลกุมารคนเดียวที่ไม่ร้องไห้ หลังจากกลับสำนักแล้ว พวกลูกศิษย์ก็มานั่งคุยกันว่า ลูกชายอาจารย์เป็นคนดี สมบูรณ์ด้วยมารยาทเห็นปานนี้ ทั้งยังหนุ่มแน่นอยู่แท้ๆไม่น่าตายเลย ธรรมปาลกุมารจึงถามว่าเขายังหนุ่มหรือ เมื่อเป็นดังนั้นทำไมเขาจึงตายเล่า คนหนุ่มไม่น่าตายไม่ใช่หรือ พวกลูกศิษย์จึงย้อนถามว่า เจ้าไม่รู้เรื่องการตายของสัตว์โลกนี้หรือ เธอตอบว่ารู้อยู่ แต่เขาไม่ตายในเวลาหนุ่มแน่นกัน จะตายในเวลาแก่เท่านั้น พวกลูกศิษย์ก็บอกว่า สังขารทั้งปวงไม่เที่ยงแท้ มีแล้วกลับไม่มีไม่ใช่หรือ เธอก็ตอบว่าไม่เที่ยงจริง แต่เขาไม่ตายกันในตอนเป็นเด็กหรอก แต่จะตายในเวลาแก่ เขาจะถึงความไม่เที่ยงในเวลานั้น พวกลูกศิษย์เห็นเธอยืนยันอยู่ว่าคนหนุ่มไม่ตาย ก็เลยถามว่าที่บ้านของเจ้าไม่มีคนหนุ่มตายหรือไร ธรรมปาลกุมารจึงบอกว่าที่ตระกูลของตนไม่มีคนหนุ่มตาย มีแต่คนแก่เท่านั้นที่ตาย คำตอบนั้นสร้างความสงสัยให้แก่พวกลูกศิษย์ด้วยกัน จึงนำเรื่องนั้นไปเล่าให้อาจารย์ฟัง อาจารย์ให้ไปตามธรรมปาลกุมารมาซักถาม ซึ่งก็ได้คำตอบเหมือนเดิม อาจารย์จึงคิดว่าเด็กคนนี้พูดแปลก จำต้องไปสืบหาความจริงให้กระจ่าง หากว่าเป็นจริงอย่างนั้น จะได้สอบถามว่าประพฤติตัวอย่างไร จึงไม่ตายตอนเป็นหนุ่ม จะได้นำมาสั่งสอนลูกศิษย์ต่อไป อีกสองสามวัน อาจารย์ได้ฆ่าแพะตัวหนึ่ง แล้วเผาจนเหลือแต่กระดูก เข้าเก็บกระดูกแพะ ห่อผ้าเตรียมเสบียงแล้วเดินทางไปยังหมู่บ้านธรรมปาละ เมื่อไปถึงแล้วก็ขอเข้าพบบิดาของธรรมปาลกุมาร ผู้เป็นหัวหน้าหมู่บ้าน เมื่อทราบว่าเป็นอาจารย์ของธรรมปาลกุมาร ทุกคนก็ต้อนรับอย่างดี จัดอาหารเครื่องดื่มที่พักให้ หลังจากทานอาหารแล้ว อาจารย์ได้เอ่ยปาก บอกพรานหัวหน้าหมู่บ้านว่า ลูกชายของท่านเป็นเด็กมีปัญญา เรียนเก่ง มีผู้คนรักมาก แต่ว่ามาเสียชีวิตเสียแล้ว ด้วยโรคอย่างหนึ่ง สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง ท่านอย่าได้เสียใจไปเลยนะ พราหมณ์ฟังจบแล้ว แทนที่จะตกใจกลับตบมือหัวเราะลั่น เล่นเอาอาจารย์ตกใจเสียเอง พอได้สติจึงถามพรานว่า เมื่อได้ยินข่าวร้ายอย่างนี้แล้ว ทำไมจึงยังหัวเราะได้ ไม่เสียใจหรือที่ลูกชายตาย พราหมณ์จึงบอกว่า ลูกเรายังไม่ตาย คนที่ตายไม่ใช่ลูกเราแน่นอน อาจารย์จึงนำห่อกระดูกออกมา ยืนยันและบอกว่า นี่คือกระดูกของลูกชายท่าน พราหมณ์ก็ไม่เชื่อ บอกว่านี่ไม่ใช่กระดูกของลูกชายตน คงเป็นกระดูกแพะหรือกระดูกคนอื่น เพราะว่าในตระกูลของเราเจ็ดชั่วสกุล ไม่เคยมีใครตาย ตั้งแต่ยังเป็นหนุ่มสาว ท่านพูดโกหกแล้ว คนในบ้านที่นั่งฟังการโต้ตอบอยู่ด้วย ต่างก็หัวเราะชอบใจ ที่พราหมณ์บอกว่าอาจารย์โกหก เพราะไม่เชื่อเรื่องที่อาจารย์บอกเหมือนกัน
แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป สวัสดีค่ะ Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม